คุณกำลังฟัง Lumpsum พอดแคสต์ Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาพบกับรายการสลัดหนี้นะฮะโดย Lumpsum พอดแคสต์นะฮะ ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะหนึ่งสราพงษ์นันติวงศ์นะครับ วันนี้ ข่าวดีสำหรับลูกหนี้ทั้งหลายนะฮะ แล้วก็ จะมาแชร์ประสบการณ์การเคลียร์หนี้ครั้งใหญ่ของผมนะจ๊ะ ก็คือเรื่องของเรื่องเมื่อสักประมาณ ช่วงต้นเดือนกุมภานะฮะ ทางแบงก์ชาตินะฮะ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะเขา จัดโครงการ เจ๋งๆขึ้นมาอันหนึ่งนะฮะ เจ๋งมาก เขาชื่อโครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นะฮะสำหรับลูกหนี้บัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะได้ไป ผนึกกำลังร่วมกับเสาหลัก ด้านยุติธรรมนะฮะชื่อเขาเขียนไว้อย่างนี้นะฮะ โดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้ไป ร่วมมือกับสำนักงานศาลยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมกรมบังคับคดีนะฮะ เพราะมองแล้วว่าการไกล่เกลี่ยให้เจ้าหนี้กับลูกหนี้สามารถหาทางออกแก้ไขปัญหาหนี้สิน ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งถือเป็นวาระ ทางเศรษฐกิจ ที่สำคัญที่ควรจะทำในภาวะแบบนี้นะฮะที่ทุกคนได้รับผลกระทบจาก ไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะฮะ ซึ่งมันกระทบทุกภาคส่วนนะครับทำให้ รายได้ของประชาชนลดลงนะฮะ ภาระหนี้ยังคงอยู่สภาพคล่องหดหายนะฮะคนตกงานอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งหากไม่จัดการดูแลตรงนี้เดี๋ยวปัญหาหนี้สินก็จะพอกพูนขึ้นมาเพราะว่าคนไม่มีกำลังไปจ่ายหนี้นะ อ่ะทีนี้นอกจากหน่วยงานข้างต้นนะฮะก็ยังมี ผู้ให้บริการทางการเงินนะฮะที่เข้าร่วมอีก23รายนะฮะ ที่เข้าร่วมในมหกรรม ครั้งนี้นะฮะก็ประกอบไปด้วย ธนาคาร11แห่งนะฮะ ธนาคารหลักๆเลยนะครับก็กลุ่มที่ไม่ใช่ธนาคารแต่เป็นผู้ให้บริการด้านสินเชื่อนะฮะ อีก12แห่งนะฮะ รวมเป็น23แห่งนะจ๊ะ สำหรับรายชื่อเดี๋ยวตอนท้ายผม ค่อยไล่ให้ฟังแล้วกันนะฮะว่ามีใครบ้างนะฮะ โดยโครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล ครั้งนี้เนี่ย จุดเด่นมันคือ ไม่ว่าคุณจะเป็น หนี้ดีแต่ว่า เริ่ม ขาดปัญหา เริ่มมีปัญหาสภาพคล่องนะฮะ หรือว่าหนี้ที่เสียไปแล้วอยู่ระหว่างการฟ้องนะ หรือว่าหนี้ที่ถูกฟ้องและบังคับคดีไปแล้ว สามารถเข้าร่วมโครงการได้ทั้งหมดแน่ แล้วผมเองเนี่ยที่ผมเอาเรื่องนี้มาเล่าเพราะว่าผมไปเข้าโครงการมาด้วย อย่างที่เคยบอกนะฮะว่าผมเคยมีหนี้สินจากสินเชื่อส่วนบุคคลและบัตรเครดิตจำนวนมากนะฮะก็ทยอยใช้มานะ ซึ่งก็เหลืออยู่ก้อนสุดท้ายแล้ว ก็กะว่าถ้าไม่มีโครงการนี้ก็ทยอยใช้ไป ใช้คืนไปเรื่อยๆตามที่ เขากำหนดมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่พอ เห็นข่าวนี้จาก ธนาคารแห่งประเทศไทยผมตาลุกวาวเลยคุณเพราะว่า มันเป็นโครงการที่เจ๋งมากความพิเศษก็คือ เขาจะไม่คิดดอกเบี้ยเลย หากคุณตกลงกับเขาได้แล้วก็ชำระ เงินต้นได้ตามที่สัญญากันไว้นะฮะ จึงคิดว่ามันเฮ้ย น่าจะดีว่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถขยายเวลาผ่อนชำระหนี้ให้นานขึ้นได้ด้วยนะเพื่อลดภาระต่อเดือนลงไปนะฮะ สูงสุดได้ถึง5ปีเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคือ จ่ายเฉพาะเงินต้นก่อนเนี่ย ยังไม่ต้องเอาดอกเบี้ยมารวมนะ โอเคผมเห็นคอนเซปต์คร่าวๆแล้วแบบ โอ้ my god มันช่างดีเหลือเกินนะฮะ ซึ่งโครงการเนี้ยที่เขาจัดขึ้นมานะฮะผมไปอ่านวัตถุประสงค์มา คือปกติลูกหนี้ที่ผิดชำระนะฮะ อ่ะลูกหนี้ที่เริ่มมีปัญหาก่อน ก็จะเจรจายากนะก็ แบบ เขาก็คงไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากแล้วก็ลูกหนี้ชอบบ่นว่า มีปัญหาโน่นนี่นั่นแต่ก่อนหน้านี้เขาก็มีทางด่วนแก้หนี้กับคลินิกแก้หนี้มาแล้วนะฮะก็แต่ว่ามันยังไม่ตอบโจทย์ขั้นสุดท้ายคือ กลุ่มลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียไปแล้วถึงขั้น บังคับคดีไปแล้วอ่ะ อันเนี้ย เจ้าหนี้มักจะ ไม่ยอม ไกล่เกลี่ยให้เพราะว่า ถือว่าคดีสิ้นสุดแล้วอ่ะศาลตัดสินแล้วอะไรเงี้ยนะ ซึ่ง ทีเนี้ยเขาเอาใหม่ ต่อให้ศาลตัดสินไปแล้วคือมันเป็นอย่างงี้ บางคดีอ่ะที่ศาลตัดสินไปแล้วอ่ะโอเคคุณต้องใช้เท่านี้เท่านี้แต่คนมันไม่มีอ่ะนะ มันจะไปเอาจากไหนอ่ะเหมือนช่วงนึงที่ผมสภาพคล่องแย่มาก ผมก็โดนหมายศาลหมายบังคับคดีแบบจำนวนมากเหมือนกันแต่ผมก็ไม่มีปัญญาไปจ่ายเขาอยู่ดี มันก็เลยกลายเป็นปัญหาคาราคาซังกัน เรื่อยมานะ จะไปเจรจาใหม่เขาก็ไม่ค่อยอยากจะเจรจาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ อ่ะทีนี้เขาก็รวบรวมปัญหาทั้งหมดมาแล้วก็ มาว่ากันในมหกรรมงานครั้งนี้ ทีนี้ผม รายละเอียดลึกๆอ่ะเดี๋ยวไปอ่านได้ในบทความ Lumpsum ในเพจ Lumpsum หรือว่าในเว็บ Lumpsum ได้เลยนะเพราะว่าผมเขียนโดยละเอียดไปแล้วแต่เนี้ย มันคือพอดแคสต์นะผมจะมาเล่าประสบการณ์ของผมว่า ผมเข้าไปทำยังไงบ้างโอเค โครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยอันเนี้ยมันไม่ต้องไปที่ไหนนะครับมันเป็นออนไลน์นะครับโดยเขาก็ จะมีแบบฟอร์มให้คุณกรอกก็ จะกรอกว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหน เป็นหนี้บัตรอะไรมูลค่าเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้คุณก็กรอกไปกรอกรายละเอียดหนี้ของคุณที่คุณมีไป เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาเองซึ่งผมทำ ถ้าผมจำ ผิดบ้างไม่ผิดบ้างหรือคลาดเคลื่อนไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะเดิมอ่ะผมเหลือหนี้บัตรเครดิตอยู่3เจ้านะครับ ถ้ารวมดอกเบี้ยก็จะตกประมาณ 250,000 260,000 อ่ะเพราะว่าผมค้างหนี้ไว้นานมากแล้วก็ เป็นหนี้ที่ถูกบังคับคดีไปหมดแล้วอ่ะก็เขาเตรียม หักเงินเดือนผมแล้วมาอายัดเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จังหวะดีมากมีไอโครงการนี้มาแล้วก็ ช่วงปี2ปีที่ผ่านมาผมเริ่มบริหารจัดการการเงินส่วนบุคคลของผมได้ค่อนข้างดีนะก็มีเงินเก็บประมาณนึงแล้วก็ จัดการรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปซะส่วนมากนะฮะสภาพคล่องก็เลยกลับมาดีก็มีเงินเก็บแล้วก็รวมถึง มีโบนัสนะฮะ ออฟฟิศผมดีมากนะ ซึ่งแม้ว่า จะอยู่ในภาวะโควิดแบบนี้นะฮะมีโบนัสเยอะด้วยนะบอกเลยเนี่ย ช่างมันไม่ใช่ประเด็นฮะประเด็นคือผมมีเงินก้อนจำนวนหนึ่งเลยนะฮะ โอเคผมก็ไปเข้าร่วมโครงการนี้เพราะตั้งใจว่าเฮ้ยถ้ามึงไม่คิดดอกเบี้ยจริงๆอ่ะ ถ้าให้จ่ายแค่เงินต้นอ่ะผมว่าผมสามารถปิดได้ทุกใบในภายในเวลา1วันเลย ทีนี้ผมก็ยื่นข้อเสนอไปนะก็กรอกรายละเอียดต่างๆเข้าไป ใช้เวลาไม่เกิน1สัปดาห์ ติดต่อมาทุกเจ้าเลยครับ มีรายหนึ่งนะฮะ ผม เป็นหนี้พร้อมดอกเบี้ยที่เขาจะต้องได้เงินจากผมประมาณ 160,000 มั้งครับ 160,000นะนี่รวมดอกเบี้ยเงินต้นประมาณ 88,000 นะบวกดอกเบี้ยด้วยนะฮะก็เป็นประมาณ 160,000 กว่าๆผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะ เขาก็โทรมาบอกว่าคุณต้องการเข้าร่วมโครงการนี้ใช่ไหม เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็เล่าไปว่า แล้ว มีศักยภาพในการผ่อนชำระกี่ปี เขาก็ offer มา ถ้าจะผ่อน1ปี2ปี3ปี4ปี5ปีก็จะต้องผ่อนต่อเดือนเท่านี้เท่านี้เท่านี้ โดยที่ ผ่อนเงินต้นก่อน แล้ว ถ้าผ่อนเงินต้นตรงตามที่ทำสัญญาไว้ ก็สุดท้ายแล้วก็จะตัดดอกเบี้ยที่เหลือคงค้างออกไปอะไรเงี้ยนะฮะ ผมก็เลยคิดว่า งี้ถ้า แต่ว่าถ้าเป็นแบบผ่อน เงินต้นจะต้องชำระเต็มจำนวนนะครับสมมติผมเป็นหนี้อยู่ 88,000 เมื่อกี้หรือ 90,000 ถ้าผมจะผ่อนแค่เงินต้นผมก็ผ่อนไปเลย ก็ตามนั้นนะฮะ 88,000 กี่เดือนกี่ปีก็หารกันไปนะฮะ แต่ ผมก็ลองนำเสนอว่าถ้าผมจะปิดเลย ก็ไม่คิดดอกเบี้ยใช่ไหมเขาก็บอกว่าไม่คิดดอกเบี้ย แล้วลดเงินต้นให้ด้วยได้ไหม เขาหายไปประมาณครึ่งชั่วโมงคุณเขาบอกว่าเดี๋ยวติดต่อกลับ แล้วเขาก็ติดต่อกลับมาจริงๆ เขาก็ลดให้ผมประมาณเหลือ 80,000 85,000 มั้ง ผมก็ลองต่ออีก สัก 80,000 ได้ไหมพี่ผมไหวเท่านี้อะไรเงี้ย เขาก็หายไปอีกครึ่งชั่วโมง เขาก็กลับมาใหม่ ปรากฏว่าได้ครับ อ่ะใบแรกนะฮะจากประมาณ 160,000 เหลือ 80,000 หายไปครึ่งนึงเลยนะฮะจริงๆผมน่าจะต่อเยอะกว่านี้แต่ว่า ผมดันไปปากไวแล้วเนาะ ช่างมันตอนนี้ ผมจะต้องเคลียร์หนี้เงินต้น บัตรใบหนึ่งเนี่ย จาก 160,000 เหลือ 80,000 อีกใบหนึ่งโทรมา ในวันเดียวกันนั่นแหละในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกัน ใบนี้ผมเป็นหนี้อยู่ประมาณ 44,000 เงินต้นนะครับรวมดอกเบี้ยแล้วก็เกือบแสนนะผมจำตัวเลข exact ไม่ได้เพราะว่า มันเคยมีหมายบังคับคดีมาแหละแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ใจว่าทิ้งไปไหนก็ไม่รู้แล้วนะฮะ เป็นลูกหนี้ที่เหี้ยมากเลย <laughs> ที่ไม่ค่อยดีเลยนะฮะผมขออภัยนะพูดไม่เพราะนะฮะ โอเคแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าจะเขาก็ใช้ step เดิมนะฮะว่า ถ้าชำระเพียงเงินต้นเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ก็จะหารเท่านี้เดือนแล้วก็พอครบกำหนดเราก็จะยกดอกเบี้ยที่เหลือให้อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่นี่ของผมอะเงินต้นเท่าไหร่ดอกเบี้ยก็จะเท่าตัวเพราะผมค้างไว้นานแล้วดอกเบี้ยมันรันไปเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้ไอ้บัตร 44,000 เนี่ย ผมต่อ เล่นๆอ่ะผมต่อเพราะผมรู้แล้วจากใบแรกใช่ไหมฮะ ผมต่อเหลือ 30,000 ไม่รู้ทำไมผมถึงต่อเหลือ 30,000 นะผมน่าจะต่อที่เยอะกว่านั้นนะเหมือนอีบัตรใบแรกนะ สรุปก็ได้เหมือนกันนะครับเขาลดเงินต้นให้เหลือ 30,000 ถ้าคุณจะปิดจบภายในวันสองวันนี้อะไรนะ อีกใบหนึ่งโทรมาอันนี้มียอดไม่เยอะนะฮะยอดประมาณ 30,000 กว่าบาทผมจำ 30,000 ผมจำปลายมันไม่ได้แล้ว แต่อันเนี้ย เขาไม่ได้นำเสนอเรื่องการผ่อนชำระเงินต้นมาให้ เขาพูดมาเลยบอกว่า ถ้าจะปิดจบเลยอ่ะถ้าจะชำระคืนเงินต้นทั้งหมดเลยอ่ะลดจาก 30,000 กว่าเนี่ยเหลือ 20,000 ถ้วนเลย จบแล้วก็เคลียร์กันแล้วก็เดี๋ยวจะไปจัดการเรื่องยกฟ้องทั้งหมดให้อะไร เอาสิครับท่าน ก็เท่ากับว่าผม ต้องคืนหนี้ทั้งหมด ที่ผมค้างอยู่เกือบ รวมถ้ารวมดอกเบี้ยนะ ก็จะประมาณ 200,000 ปลายๆนะ แต่กลายเป็นว่าผมจะเสียแค่ 130,000 80,000 บวก 30,000 บวก 20,000 นะ ผมจัดการทั้งหมดเสร็จสรรพภายในวันนั้นเลยครับ ซึ่ง เขาบอกว่าภายใน15วันจะ ไปจัดการถอนปิดบัญชีแล้วก็ ถอนฟ้องคดีออกให้หมดซึ่ง อันนี้ผ่านมายังไม่ถึงนะยังไม่ถึง15วันผมก็รอเอกสารเหล่านั้นอยู่นะฮะ นี่แหละที่เอา มาแชร์นะฮะเพราะว่า คือคดีของผมอะมันเป็นคดีที่ถูกบังคับคดีทั้งหมดแล้วนะฮะ เป็นหนี้ที่ค้างแบบนานมาก นี่จริงๆจาก10กว่าใบเหลือ3ใบนี่ใช้เวลาพอสมควรเลยนะฮะกว่าจะเคลียร์หมด ก็เท่ากับว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะภายใน สิ้นเดือนนี้นะประมาณ10อีก15วัน20วันจากนี้ก็ ผมก็น่าจะปลอดหนี้ทั้งหมดละ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับเพราะมันจะทำให้ถ้าสมมติคุณ พอจะหาเงินได้นะฮะ ก็สามารถ ปิดจบไปให้หมดเลย แบบที่ผมทำเพราะเราสามารถต่อรองเงินต้นให้ลดลงได้ด้วยนะฮะ หรือ หากคุณมีกำลังน้อยนะ ก็ผ่อนไปนะครับ จะ1ปี2ปี3ปีผ่อนได้สูงสุด5ปีนะฮะ โดยเขาจะให้ผ่อนเพียงเงินต้นก่อนคุณเวลาคุณจะเลือกระยะเวลาในการผ่อนแล้วก็ จำนวนงวดนะครับ ต้องประเมินตัวเองด้วยนะครับว่า จะไหวที่เท่าไหร่นะฮะไม่ใช่แบบว่า เอาน้อยๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเราไม่สามารถชำระได้ตามกำหนดซึ่งถ้าผิดนัดชำระ ไม่ตรงตามที่เขากำหนดเขาจะคิดดอกเบี้ยเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็เหมือนเราเข้าโครงการผ่อนหนี้ 0% นะ ถ้าเราผ่อนได้ตรงตามกำหนดแล้วก็ไม่เสียดอกเบี้ยนะก็เหมือนผ่อนซื้อสินค้า 0% ถ้าผ่อนผิดกำหนดเมื่อไหร่คุณก็จะโดนคิดดอกเบี้ยทันทีอะไรเงี้ยนะฮะหลักการเดียวกันนะ โครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่วันที่14กุมภาพันธ์นะฮะ ที่เอามาเล่าวันนี้เพราะว่า รอบที่ผมต้องทำพอดแคสต์มันอยู่วันนี้พอดีนะฮะ แต่ว่ามันยังไม่หมดเวลาระยะเวลาโครงการนะฮะ ระยะเวลาโครงการสิ้นสุดวันที่14เมษายน2564นะฮะ ก็เหลือเวลาประมาณเดือนกว่าๆนะฮะจากวันนี้ รายละเอียดนะฮะเข้าไปติดตามได้ที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะ หรือหากจะเข้าร่วมโครงการก็เข้าไปที่เว็บไซต์ 1213.or.th นะฮะ คุณก็จะเจอโครงการนี้แล้วก็เตรียมข้อมูลให้พร้อมแล้วก็ไปกรอกเลยนะฮะ กรอกข้อมูลแล้วก็รอเขาติดต่อกลับ เชื่อผม ลูกหนี้ทั้งหลายที่ฟังคลิปนี้นะ ไปเถอะ อันนี้จะเป็นช่องทางในการปลดหนี้ครั้งสำคัญในชีวิตคุณเลยก็ว่าได้เพราะ จริงๆผมว่าช่วงนี้ เป็นจุดได้เปรียบของลูกหนี้นะครับเพราะด้วยความที่มันมีโควิด โอเคคุณอาจจะได้รับผลกระทบ แต่ว่าถ้าหากคุณยังพอมีเงินเก็บหรือคุณยังพอมีกำลังหรือ หารายได้ทางอื่นได้ที่ไม่จำเป็นต้องเสียดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณจะเป็นช่วงเวลาแห่งการจัดการหนี้ที่ดีมากๆเลยนะฮะซึ่ง ผมใช้ช่วงเวลานี้ในการจัดการหนี้ ตั้งแต่มีโควิดมาผมจัดการหนี้บ้านหนี้รถ จนหนี้ไอ้พวกเนี้ยหนี้ที่ติดค้างมานานเนี่ยเคลียร์หมดแล้วนะฮะตอนนี้ผม น่าจะเป็นมนุษย์ ปลอดหนี้แล้วก็รออีก36เดือนผมก็จะไม่มีประวัติใน เครดิตบูโรนี่ ไปเถอะครับ อยากให้เข้าร่วมโครงการนี้มากๆเลย ผมเอามาแชร์ด้วยใจที่ ตั้งใจอยากจะแชร์เรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นโครงการที่แรกอ่ะ ก่อนจะเข้าร่วมโครงการผมเห็นเป็นหน่วยงานอะไรแบบนี้ผมไม่ค่อยอยากจะเข้าเพราะว่า เดิมอ่ะผมเคยไปใช้บริการคลินิกแก้หนี้หรือ ทางด่วนแก้หนี้นะฮะ ติดต่อยากมาก แต่อีมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นะครับ ติดต่อง่ายมาก แล้วการกรอกข้อมูลก็ไม่ซับซ้อนอะไรนะไม่ได้เอาหมายเรียก ซีเรียลอะไรแบบวุ่นวายนะเพียงแค่เขาอยากรู้ว่าคุณเป็นหนี้ เจ้าหนี้คุณเป็นใครแค่นั้นก็พอแล้วนะฮะ เดี๋ยวเจ้าหนี้คุณจะติดต่อหาคุณเองนะฮะ โอเค ช่วงท้ายนะผมจะเล่าให้ฟังว่ามี ใครบ้างที่ ร่วมโครงการนี้นะฮะที่เป็นผู้ให้บริการทางการเงินนะฮะธนาคารก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารกสิกรไทย ซิตี้แบงก์ CIMB ไทยทหารไทยไทยพาณิชย์ธนชาติ UOB แล้วก็ธนาคารออมสินนะครับ ส่วนกลุ่มที่ไม่ใช่สถาบันการเงินนะฮะ แต่เป็นผู้ให้บริการสินเชื่อนะหรือที่เราเรียกว่า non bank นะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับบริษัท General Card Services นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นบัตรเซ็นทรัลนะฮะ ก็ Citicorp Leasing นะฮะประเทศไทยนะครับ อันนี้ผม no idea นะ ก็ Tesco Lotus Money Service นะฮะอันนี้ก็บัตร Lotus นะฮะบัตรเครดิต Tesco นะฮะ อันต่อไปก็บัตรกรุงศรีอยุธยานะฮะ ซึ่งของผมเป็นบัตร Home Pro นะอันนี้ผมอยู่ในนี้ด้วย ก็บริษัท Promise ประเทศไทย เมืองไทย Capital ศักดิ์สยาม Leasing อยุธยา Capital Services นะฮะบัตร First Choice นั่นเองนะฮะก็ Eon ธนสินทรัพย์ Thailand นะฮะก็บัตร Eon ก็ Easy Buy นะฮะ ก็ ITTP นะฮะรวมถึง iLine Alpha จำกัดด้วยนะครับ ก็ใครเป็นลูกหนี้ของ 23 ผู้ให้บริการทางการเงินที่ผมพูดมานี่ก็ติดต่อเข้าไปโลดหรือ กลุ่มที่เป็นหนี้แล้วเจ้าหนี้ยังไม่ได้ร่วมโครงการเนี้ย ผมว่าคุณก็สามารถติดต่อได้นะคุณใช้ จังหวะที่มันมีมหกรรมอย่างเงี้ย ยกขึ้นมาฮะอย่างสมมติคุณเป็นหนี้อะไรเดีย อะไรสักอย่างที่มันไม่อยู่ในนี้ผมยกตัวอย่างไม่ออกเพราะว่า23ผู้ให้บริการทางการเงินอันนี้มันก็ค่อนข้างครอบคลุมนะฮะอ๋อนี่ผมเห็นแล้วที่ไม่มีในนี้นะ บัตรเครดิต KTC นะฮะไม่อยู่ในนี้นะ อันนี้คุณก็ไปติดต่อเขาได้ ไปติดต่อเขาแล้วก็บอกว่าเนี่ย มันมีมหกรรมอย่างเงี้ยไม่เข้าร่วมหรออะไรเงี้ยอยากจะเคลียร์นี่อยากจะไกล่เกลี่ยนี่อยากจะ ปรับโครงสร้างใหม่อะไรเงี้ยเพื่อให้มีกำลังชำระอีกครั้ง อะไรเงี้ยนะฮะหรือไม่งั้นถ้าเขาไม่ยอมก็ รอฟ้องมานะฮะหรือฟ้องไปแล้วก็ถ้าผมไม่มีเงินคุณก็ยึดอะไรผมไม่ได้ดีสู้เรามาไกล่เกลี่ยกันดีกว่าไหมอะไรเงี้ยนะฮะ สุดท้ายแล้ว อยากให้ทุกคนที่เป็นหนี้นะครับแล้วก็ ที่มีปัญหานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ดีหนี้ที่ ค้างชำระมาแล้วเป็น NPL ไปแล้วแต่ยังไม่โดนฟ้องหรือหนี้ที่โดนฟ้องไปแล้วนะเข้าไปร่วมโครงการได้หมด ย้ำอีกครั้งนะฮะ เงินต้นก็ลดนะฮะ ดอกเบี้ยก็ไม่คิด ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วฮะ ไปเถอะครับ เว็บไซต์ 1213 นะฮะ .or.th นะฮะ จริงๆมันมีเว็บอื่นด้วยนะ หรือถ้าอยากได้ข้อมูลที่ละเอียดมากกว่านี้ ติดต่อไม่ใช่ติดต่อนะฮะขออภัย เข้าไปที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้นะฮะหรือพิมพ์ Google คำว่ามหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นะฮะขึ้นมาอันบนๆเลย หรือถ้าอยากดูข้อมูลแบบรายละเอียดที่สรุปแล้วก็ไปดูในเพจ Lumpsum ได้นะครับผมเขียนไว้หมดแล้วแล้วก็รวมถึงเว็บไซต์ Lumpsum ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปราศจากหนี้ใครเป็นหนี้อยู่ขอให้หมดหนี้โดยเร็วเหมือนที่ผมเพิ่งจัดการไปนะฮะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังมา กี่นาทีวะเนี่ย20กว่านาทีแน่ นี้นานหน่อยนะฮะเพราะว่าอยากแชร์จริงๆ ไปแล้วครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ